สวัสดีครับ เอเค ฟาร์ม นะครับ วันนี้เราจะมาสอนการป้อนนก นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ วิธีป้อนนกก็จะมี3วิธีหลักๆนะครับ โดยการใช้ ป้อน ใช้ช้อนป้อนนะครับ ช้อนป้อน เวลาเราใช้ช้อนป้อนเนี่ยก็จะใช้ในวิธีนี้นะครับ ในลักษณะอย่างนี้นะครับ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเทอาหารลงไปนะครับ ช้อนนะครับ ช้อน แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็จะเป็นการใช้สลิงสดนะครับ เวลาใช้สลิงสดนะครับ เราจะจับปากนกให้นกชกนี่นะครับ แต่ในกรณีที่นกไม่ชกแบบนี้ เราจะต้องค่อยๆกดอาหารเข้าไปนะครับ เริ่มค่อยๆให้เขาคืน เดี๋ยวเขา คุ้นชินกับเราเขาก็จะเริ่มชกนะครับ อาจจะใช้เวลาหน่อย แต่ถ้านกที่ชกไปแล้ว เราสามารถป้อนได้นะครับ ให้เราจับอย่างนี้นะครับ จับแบบนี้นะครับลักษณะอย่างนี้นะ จับพอเขาชก ปุ๊บเราก็ค่อยกดอาหาร ชกแล้วเราก็กดอาหารนะครับ ก็ป้อนจนกว่าเขาจะอิ่มนะครับ แต่วิธีที่เราจะมาสอนในวันนี้ ก็คือวิธีโดยการใช้สาย ไส้ไก่ในการป้อนนะครับ เป็นวิธีที่ง่ายและปลอดภัยสำหรับมือใหม่นะครับ สายไส้ไก่เนี่ย เวลาเราให้นกนะครับ ให้เราจำเสมอนะครับ ว่าถ้านกหันหน้าหาเราในลักษณะนี้นะครับ หลอดอาหารนกจะอยู่ฝั่งซ้ายมือเรานะครับ แล้วก็หลอดลมเขาจะอยู่ฝั่งขวามือเนาะ เวลาเราให้อาหารนะครับ เราจะจับในลักษณะนี้ จับเหมือนกัน แล้วเราก็ สอดสายเข้าไปนะครับ เราพยายาม ทะแยงไปทางซ้ายนะครับ ใส่สายให้สุดแล้วกด ให้หมดเลยนะครับ ครั้งเดียว ก็ถ้ากิน10 ซีซีเราก็ใส่เต็มสลิงเลย แล้วเราก็สอดสายเข้าไปแล้วก็กดปิดนะครั้งเดียวเลย นั่นก็คือจบ1มื้อสำหรับ1ตัวนะครับ แล้วก็ สำหรับอาหารที่ให้นกนะครับ อย่าให้ข้นจนเกินไป ให้เหมือนน้ำไอติมเวลาละลายอะครับ ให้เหมือนน้ำกะทิน้ำไอติมอะครับ ไม่ให้ข้นเกินไป แล้วก็ไม่จางเกินไปนะครับ อุณหภูมิที่เหมาะสมในการให้อาหารนะครับ จะอยู่ที่ 37 ถึง 40 องศานะครับ อย่าให้ร้อนมากเกินไปนะครับ เย็นได้แต่อย่าให้ร้อนมากเกินไป ถ้าร้อนมากเกินไป นกจะกระเพาะทะลุนะครับ หลายๆตัว ผมเคยเห็นเคสของลูกค้าหลายๆตัวนี่แบบ กระเพาะเป็นแผลเลยนะครับ แล้วก็จะรักษายากมาก หลายๆตัวก็จะไม่ค่อยรอด พยายามอย่าให้อาหารที่ร้อนจนเกินไปนะครับ สำหรับ ลูกนก ไซส์เนี่ยบางตัว เวลาเราล้วงรังมานะครับเขาจะไม่ยอมโชกอาหารนะครับ แรกๆเวลาเราป้อนเราอาจจะ ง้างปากเขาหน่อยนึงเพื่อ หยอดอาหารนะครับแต่ว่า ถ้าเราใช้สายป้อน เราง้างแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ แย่สายไปทาง ซ้ายมือของเราแล้วก็ป้อนนะครับ แรกๆอาจจะยากหน่อยแต่พอเขากินไปได้ 2-3 ครั้งเขาก็จะเริ่มมีพัฒนาการที่ดีนะครับเขาจะฉลาดขึ้นนะครับ ถ้าใครสงสัยหรือไม่เข้าใจอะไรยังไงนะครับ สามารถโทรมาสอบถามหรือคอมเมนต์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับไว้เดี๋ยวผมมีคลิปสาระดีๆแล้วผมจะมา อธิบายให้ฟังนะครับ ครั้งต่อไปเราจะเปิด เราจะไปถ่ายทำที่ฟาร์มนะครับเพื่อให้ดู นกเนาะเผื่อใครสนใจ สำหรับ AK Farm เราจำหน่ายลูกป้อนนกแก้วทุกสายพันธุ์นะครับใครที่สนใจ หรืออยากเพาะเลี้ยงนกแก้วสามารถ ทัก ข้อความมาได้หรือโทรมานะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ไว้นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังนะครับผม ฝาก AK Farm ไว้ด้วยครับสวัสดีครับ